ครับผม ไอ้สวัสดีครับ สวนจักรพรรดิสวัสดีครับผมนี่สุขยามเย็น สุขยามเย็นป่ะครับ ผมมาลืมใส่นาฬิกามา <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณ หกโมง แมนแมน เดี๋ยวเบิ่งนาฬิกาเบิ่งนาฬิกาไปเลย ประมาณหกโมงครับ นี่
เพราะมันลงไม่ได้ลงมัน
สิบ สิบไปแปดนาฬิกา
มันขึ้นแล้วลงไม่ได้
นี่ครับผมวัยรุ่นเล่นน้ำ อ่างเปาอยู่มาได้อ่างเปามาได้ก็มาขึ้นเลยนี่ <laughs> อ่างเปามาแล้วยักเล่นน้ำน้ำเอ้ย นี่ครับผม วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่อ่ะลืม ยี่สิบสามยี่สิบสี่วันที่วันที่ยี่สิบสี่ เดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ประมาณสิบแปดนาฬิกานี่ บรรยากาศ มีควันไฟพร้อมได้ครับผมโบราณบ่ <laughs> มีบรรยากาศได้บ่โบราณขนาด <laughs> ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม